มาดูกันที่ข่าวอาชญากรรมกันบ้างนะคะได้เกิดเหตุลอบยิงผู้ใหญ่บ้านหัวคะแนนพรรคภูมิใจไทยหวิดดับค่ะเมื่อเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พันตำรวจโทปิยพงษ์ วงเกตใจ สารวัตรเวรสถานีตำรวจภูธรบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีได้รับแจ้งจากโรงพยาบาลซานคามิโลว่ามีผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งตำบลเขากรุงอำเภอบ้านโป่งชื่อนายชวนขุนทองถูกอาวุธปืนยิงได้รับบาดเจ็บมารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลหลังจากได้รับแจ้งจึงรายงานให้พลตำรวจตรีเพชรรัตน์แสงชัยผู้บังคับการตำรวจภูธรราชบุรีจังหวัดราชบุรี พันตำรวจเอกชาติชายนาถึงผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบ้านโป่งและพันตำรวจโทไพวันสาเสริมพรมทรัพย์รองผู้กำกับการสารวัตรสืบสวนสถานีตำรวจภูธรบ้านโป่งได้รับทราบก่อนเดินทางไปตรวจสอบที่โรงพยาบาลพบว่าผู้ใหญ่บ้านชวนนั้นถูกยิงที่บริเวณศีรษะด้านซ้ายแต่ก็ยังพอให้การได้ว่า ก่อนเกิดเหตุได้ไปร่วมงานศพของเพื่อนบ้านหลังจากนั้นได้ขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านเพียงคนเดียว พอมาถึงที่เกิดเหตุซึ่งเป็นทางเข้าบ้านเห็นมีชายคนหนึ่งยืนอยู่ในทุ่งนาใกล้กับถนนที่ตนกำลังจะขับรถผ่านและได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดและรู้สึกเจ็บที่หัวจึงรีบขี่รถจักรยานยนต์มาที่บ้านพร้อมเรียกลูกชายให้มาดูที่หัวก็พบว่าถูกยิงลูกชายจึงได้รีบพาตนส่งโรงพยาบาลส่วนสาเหตุนั้นผู้ใหญ่บ้านชวนให้การว่าตนเป็นหัวหน้าคะแนนให้กับพรรคภูมิใจไทยในพื้นที่อำเภอบ้านโป่งและถูกคนของคู่แข่งคือพรรคภูมิใจไทยนั้นตามมารังควานอยู่ตลอดนอกจากนี้ล่าสุดก็เพิ่งมีเรื่องทะเลาะกับเพื่อนบ้านเรื่องที่ดินอย่างรุนแรงซึ่งเชื่อว่าอาจจะเป็นสาเหตุให้ถูกลอบยิงก็ได้ หลังจากนั้นพลตำรวจตรีเพชรรัตน์แสงชัยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรีพันตำรวจเอกชาติชายนาถึงผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบ้านโป่งและพันตำรวจโทไพวันสาเพิ่มทรัพย์รองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบ้านโป่งได้เดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบว่าทางเข้าบ้านของผู้ใหญ่บ้านชวนนั้นมืดมากและในทุ่งนานั้นก็ยังพบว่าต้นข้าวนั้นล้มราบกับพื้นพบปลอกกระสุนปืนลูกซองเบอร์สิบสองสีแดงตกอยู่หนึ่งปลอกเจ้าหน้าที่จึงได้เก็บไว้เป็นหลักฐานและจะทำการสอบสอบถามและสอบปากคำผู้ที่รับบาดเจ็บอีกครั้งเพื่อหาสาเหตุของการถูกลอบยิงในครั้งนี้จะจะได้ติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไป
คดีพวกหนีหรือเปล่า
นั่นแหละไอ้ที่คดีที่ว่าไอ้วันนั้นที่บอกนะเขาบอกเนี่ยแหละพวกวัยรุ่นมันก็มีเรื่องพวกลูกหลานเนี่ยแหละเกี่ยวกับกันนะ
นะ นี่เอาเงินมาให้ผมมายอมรับแล้วแล้วผมถ่ายรูปไว้อะ
เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึง